สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาคุยกันค่ะ มาชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ชม ธรรมชาตินะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ รอสักยี่สิบนาทีนะคะ มาชมน้องหงส์ไอ้น้องห่านค่ะ ชมห่านชมนกค่ะ ชมวัวนะคะ ใครเข้ามาช้าระวังพลาดนะคะ ระวังไม่ได้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ เชิญนะคะทุกคนเชิญนะคะ เชิญนะคะ ท่องเที่ยวสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ มาชมบรรยากาศค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขึ้นแค่เอ่อยี่สิบนาทีค่ะ ขอบคุณนะคะ แค่ยี่สิบนาทีเองค่ะ สิบห้ายี่สิบนาทีค่ะ เต็มที่ยี่สิบนาทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ รู้ค่ะ เรื่อง <laughs> ไปเรื่อยๆจน จนลงเครื่องว่างขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะ ไป ตามฝัน เป็นไงมั่งคะ ไม่ได้ไป สนามอีกเหรอคะ เฮงเฮงไหมคะเฮงเฮงไหม ใครสองท่านเข้ามาคุยกันได้นะคะ ชมบรรยากาศไปค่ะ นกแล้วก็ เอ่อห่านนะคะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ ท้องฟ้าก็สวยวันนี้ สวยนะคะ สวยนะคะ ทางโน้นเขาก็มีคนที่ตรงต้นไม้โน้นเขาก็มีคนเอ่อ มีกล้องส่องทางไกลดูนะคะ ดูนกดู ห่านดูวัว น้องวัวก็ ยืนอยู่นู่นนะคะ ไกลไปหน่อยค่ะ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ เหงาเงาก็เลยขึ้นค่ะ ทาง ทางผ่านกลับบ้านนะคะ เลิกงานก็ ก็เลยขึ้น ให้ชมบรรยากาศค่ะ แอดเพิ่งเก็บเอ่อแบล็คเบอร์รี่มา ไม่ได้อัปเดตให้ดู ได้ประมาณได้ประมาณกิโลนึง ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะทุกคน ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ ไม่รู้ไม่รู้ขึ้นอย่างนี้ก็เอาเครื่องเอาอีกเครื่องหนึ่งดู ดูคอมเมนต์ดูไอ้นี่ตัวเองได้ไหมคะ มันผิดไหมผิดกฎไหม ใครอยู่ใครอยู่ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ มันผิดกฎไหม ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังขึ้นเยอะนะคะ ก็ คงไม่มีใครแล้วใช่ไหม โอ้นู่นนะคะโน่นเขาเล่นน้ำกันนะคะ ห่านเล่นน้ำนะคะ นู่น เห็นอยู่ โอ้ยตะวันบดนะคะ แดดบด ตะวันบด <laughs> ป้าไก่ <laughs> สวัสดีค่ะป้าไก่ผิดไหมป้าไก่เอาอีกเครื่องมาอ่านเนี่ย เอาอีกเครื่องมาอ่าน มาเปิดดูเปิดอ่านอะ ป้าไก่ก็ดีจ้าท่องเที่ยว เหมือนผมดู ช่องตัวเองช่องจริง ดูได้ครับไม่ผิดกฎจริงไหมคะ ก็ช่องจริงนี่แหละค่ะ มันมันเชื่อมมันเอ่อ มันมีสองเครื่องอะเครื่องจริงอะ ไม่ผิดใช่ไหมไม่ผิดถ้าไม่ผิดกฎก็จะได้เอ่อเพราะว่าถ้าเอาเครื่องที่ขึ้นอ่านอ่านคอมเมนต์มันก็อ่านไม่เห็นเนาะค่ะ พอดีได้เครื่อง เสียงเบา มาจอด บ้าน ที่เสียง อืม จริงไหม <laughs> เสียงเบาเหรอคะ <laughs> ป้าไก่ว่าไงป้าไก่ ป้าไก่ว่าไง มันผิดไหมผิดกฎไหม ที่ว่าเอาเครื่องของตัวเองมาอ่านแล้วก็มามาอ่านคอมเมนต์ เห็นเป็ดไหมคะเล็กๆเดินเป็นแถวเลยนะ นี่นี่ นี่นี่ เดินเป็นแถวเลยค่ะ อ่าเราเดินมาลงน้ำนะคะนะ น่ารักอ่ะ กี่ตัวเออ สิบตัวพอดีเลย บรรยากาศธรรมชาตินะคะ คุณไก่มาบ้านผมหน่อยนะครับรู้สึกว่าเหมือนผมไม่ คุ้นปากแต่ยังไม่ จับมือเดี๋ยวผม ให้คลิปไปด้วยปูกระเบื้องให้ ยายส้ม พี่ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะยายส้มค่ะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะยายส้ม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ท่องเที่ยวก็ยายส้มเป็น เอฟ ซี กันนานแล้วคุณไก่ผมไม่คุ้นครับ ใช่ไหมคะคุณเอ่อท่องเที่ยว บรรยากาศสวยไหมคะ เออยายส้มได้เอสวยไหม สวยไหมบรรยากาศสวยไหมนี่ถ่ายสดนะคะถ่ายสด อีกสิบนาทีนะคะอีกสิบนาทีค่ะ ใครยังไม่เข้ามาก็เข้ามาย้อนหลังให้ก็ได้นะคะ อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ ลมนะคะ มีลมแล้วก็แดดก็บดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ท้องฟ้าสวยงามค่ะ มีนก มีห่าน มีวัว มีเป็ด มีทุกอย่าง เห็นไหมคะ โอ้ย แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ธรรมชาติล้วนๆค่ะ ไก่เลิฟอยู่ธรรมชาติก็หวัดดีจ้า ยายส้ม เอ้า เขาบินไปข้างไหนทำไม ทำไมในกล้องมองไม่เห็นนกบินอ่ะ ไอ้นกอ่ะ ห่าน โน่นเขาบินไปโน่นแล้ว เยอะมาก ตรงนู้นน่ะ ตรงแดดนะเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย นี่แดดออกก็สว่างเห็น เห็นโล่งโจ้งเลยค่ะทุกคน เห็นโล่งโจ้งเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ใช่ค่ะป้าไก่วันนี้วัน เอ่อ บรรยากาศดี งามคักงามแน่ งามเหมือนแอดมินวสัน <laughs> โอ้ยเนาะ อยากหัวเราะให้แขวลน มันงามจริงๆนะทุกคน เห็นไหม งามมาก บรรยากาศงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ โอ้ย มีทั้งสี่ห้าคน ทำไมได้แค่สองเลิฟ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟให้ด้วยนะคะ น้องงัวก็อยู่โน่นนะคะ นี่เขาบินไปแล้วค่ะ เยอะมาก เยอะมาก นกเอยห่านเอย ดูห่านอยู่สนามฟุตบอลนู้นนะคะ ที่ดิน ที่หญ้าแดงๆนู้นน่ะเต็มเลยค่ะ ก็จะปั่นจักรยานกลับไปทางนั้นนะคะ นี่ต้องตั้งงี้ ตั้งกล้องงี้ นี่ เห็นไหมคะ ตัวให้ดำไปหมด ดูดูลูกเป็ดนู่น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 วิ่งลงน้ำนั่นค่ะ วิ่งตุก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  ธรรมชาติ ธรรมชาติเขาสร้างมา อันนี้ยืนอยู่ข้างบนนะคะ ยืนอยู่ข้างบน ตรงที่เขาเอ่อ ให้คนมายืนถ่ายรูปนะคะ ให้ยืนมายืนชม ชมบรรยากาศ ชมเอ่อ นก ชมห่าน ชมเป็ด ทยอยไปปลูกกระเบื้องให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณท่องเที่ยว ขอให้เฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ <laughs> เอ่อ ตัวที่ขึ้น ตัว ตัวที่ขึ้นน่ะ มัน มันคนละ ตัวที่ขึ้นกับตัวที่ดูเนี่ย แมวเดียวกันค่ะป้าไก่ ตัวที่ขึ้นกับตัวที่อ่านเนี่ย แมวเดียวกันนะคะ เรื่องบ้านเราก็คุยกันหลังบ้านนะคะ คุยในนี้ไม่ดีค่ะ พี่ยูเขาเอ่อ เดี๋ยวเขาว่าเอา เนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ อีกห้านาทีนะคะทุกคน อีกห้านาทีค่ะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ หนูไม่ค่อยแน่ใจจ้ะพี่นันเหรอคะป้าไก่ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเครื่องนี้อ่านมันก็มันก็จะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เด้เครื่องที่ขึ้นมันก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะคอมเมนต์ไม่ขึ้นเครื่องนั้นอะ สุดยอดเลยค่ะคุณท่องเที่ยว เราไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วย น้ำตกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ น้องหนูนะสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ มาชมบรรยากาศชมเป็ดชมห่านชมนกค่ะ <laughs> อีกสี่นาทีเดี๋ยวพี่พี่ก็ลงแล้ว น้องหนูนาพาม่วนก็หวัดดีค่ะท่องเที่ยว น้องหนูนาก็หวัดดีค่ะยายส้ม ตัวแสบไข่นอตัวแสบนี่ หวัดดีนะจ๊ะน้องเตือน เอาไปไหว้ไหว้แถ่ว่าซั่น <laughs> เอาหยังไปไหว้แถ่ <laughs> อีกสามนาทีนะคะทุกคน ตัวแสบหนูนาก็ไม่รู้ค่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะอ้าวว่าสั่นติ <laughs> ขอบคุณนะคะตัวแสบ <laughs> ไปหลัง <laughs> ไปคิดสั้นพี่เด้อไปคิดสั้นพี่เด้อ ไก่เลิฟธรรมชาติก็หวัดดีจ้าหนูนะ ขอบคุณค่ะสู้ๆไก่เลิฟธรรมชาติก็หวัดดีจ้าตัวแสบ น้องหนูนาก็หวัดดีค่ะตัวแสบ น้องเตือนก็พี่นั้นนั่นแหละ ไปไว้แท้ว่าซั่น <laughs> ไปไหนพี่ขึ้นแค่ยี่สิบนาทีพอค่ะ <laughs> ไม่ขึ้นนานนะคะ <laughs> ให้ให้ดูธรรมชาติเห็นธรรมชาติสวยพี่ก็เลยขึ้นพี่ก็เลยขึ้นเออ หนูเจอพี่ที่ไหนคะ <laughs> เจอที่นี่แหละค่ะ <laughs> ตัวแสบก็กายบายบายกุหลาบนะคะ ตัวแสบก็หนูนาบายบายไอ้ตัวแสบนี่ไข่เนาะ ฮึฮึฮึ ไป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 อีกสองนาทีนะคะทุกคน หนึ่งนับถอยหลังค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังแรงใจนะคะ ไก่รักธรรมชาติก็ดีจ้าคุณเตือน ก็พี่ขึ้นได้ยี่สิบนาทีแล้วน้องเตือน ได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ หนูติดตามพี่นานแล้ว พี่ต้อง เคยเจอหนู แน่เลยค่ะ ไผ่เนาะ บอกแน่บอกแน่บอกแน่ พี่ความจำสั้นค่ะ <laughs> พี่ความจำสั้นหนูนาก็บ้าน YouTube มาสองหลังน้องเตือนก็มือโบกมือโบกมือนะคะ แดดบดอีกแล้วน้องเตือนเห็นไหมมันมืดแล้วค่ะ ตอนนี้เอ่อสามโมงกว่านะคะนี่ สามโมงกว่า แดดออกก็สว่างนะคะ ขี้เมฆก็ไม่เยอะนะ แดดไม่น่าบดเลย ชมธรรมชาติไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน ก็ เดี๋ยว หันมานี่ก่อน งงคือกันค่ะ <laughs> มันเด้ง <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้า ก็ขอบคุณทุกท่านละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน